อ้าวเริ่ม
สวัสดีครับ ผมนายณัฐการ นวศักดิ์เป็นผู้ประดิษฐ์กังหันน้ำพลังงานลม และมีคณะทำงานทั้งหมด แปดคนนะครับ กังหันน้ำพลังงานลมนี้อาศัยหลักการทำงานของลมไปปั่นใบพัดทั้งหมดหกใบนะครับ ให้หมุน และใบพัดทั้งหมดนี้จะหมุนแกน ให้แกนหมุนแล้วก็ชุดสเตอร์หมุนเพื่อให้โซ่ไปดึงชุดปั๊มนะครับ ชุดปั๊มที่เราใช้นี้ใช้ปั๊มชักขนาดหนึ่งนิ้ว และมีมิเตอร์น้ำวัดเพื่อบอกว่าวันวันหนึ่งเราปั๊มน้ำได้ประมาณเท่าไหร่ ชุดกังหันน้ำพลังงานลมนี้มีส่วนประกอบ ก็ชุดขาตั้ง ชุดขาตั้งนี่มีสองชุดนะครับ แล้วก็ชุดแกน ชุดแกนนี่มีตุ๊กตาสองตัว มีชุดโซ่ ชุดสเตอร์ มีชุดใบพัด มีวงล้อและดุม แล้วก็ไฟวีนด้านหลังครับ เป็นตัวป้องกันการกระตุกของโซ่ แล้วก็มีปั๊มน้ำครับ
ทีนี้ขาตั้งเนี้ยถ้าไม่ใช้โครงเหล็กแบบนี้ใช้อย่างอื่นอะไรแทนได้บ้าง ใช้เสาแทนได้ไหม
ได้
เสาปักลงดินได้ไหม
ได้ครับ ได้ครับ
แล้วคิดว่าเอาไปใช้เป็นประโยชน์อะไรได้มั่ง
ไปใช้ประโยชน์ในการเกษตรนะครับ อาจจะไปตั้งตามไร่ไร่ตามนาข้าวตามนาเกลือได้ครับ เพื่อที่จะปั๊มน้ำจากคลองชลประทานเข้าสู่ไร่ โดยไม่ต้องใช้ไฟฟ้าในการปั๊มน้ำครับ
ทีนี้ต้นทุนในการทำอ่ะถ้าไม่นับที่ลองผิดลองถูกอ่ะถ้าให้ตั้งใหม่สักตัวหนึ่งประมาณเท่าไหร่ได้
ต้นทุนในการทำ
ค่าใบเท่าไหร่ค่าใบ
ค่าไว้นี่สองพันสอง
ค่าใบพันสองค่าเพลาตุ๊กตาโครงเหล็กที่เป็นใบพัดนั่นน่ะ
ทีนี้จะตกอยู่ประมาณ
ไม่ไม่นับขานะไม่นับขาตั้ง
ตกอยู่ประมาณสามพัน
สามพัน
ไม่น่าจะเกินนะครับ
ไม่ไม่นับปั๊มนับไหมนับรวมปั๊มไหม
ไม่รวมครับ
ไม่รวมเอาไหนลองยกปั๊มไอ้น้ำดูที่แรงไหมครับกะว่าถ้าหมุนทั้งวันทั้งคืนได้ประมาณสักกี่ลิตรได้เป็นพันลิตรได้ไหม
ประมาณเจ็ดแปดร้อยน่าจะได้ครับ
เจ็ดแปดร้อยน่าจะได้